หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกการทดลองใช้ เมื่อเจ้าหมิงซีได้ยินเช่นนี้ก็หาได้รู้สึกผิดหวังไม่กลับรู้สึกตื่นเต้นยิ่งขึ้นอีกข้าเข้าใจแล้ว มันเป็นยาสำหรับเด็กในฉบับผู้ใหญ่ใช่หรือไม่การที่รสชาติดีจะส่งผลต่อฤทธิ์ยาไหม วางใจเธอมันมีแต่ผลลัพธ์ที่ดีกว่ายาต้มเท่านั้นไม่มีทางแย่กว่าสำหรับจุดนี้กู้เยี่ยสามารถรับประกันได้อย่างมั่นใจของที่กู้เยี่ยผลิตขึ้น จะต้องเป็นของชั้นเลิศเท่านั้น นางจะยอมปล่อยให้ยาชงเล็กๆน้อยๆเท่านี้ทำลายชื่อเสียงของตนได้อย่างไร เจ้าหมิงซีได้ยินมาว่ากู้เยี่ยได้นำตัวอย่างยาชงแก้หวัดมาด้วยจึงรู้สึกตื่นเต้นมากและรีบส่งคนไปค้นหาผู้ป่วยที่มีไข้ลมหนาวและไข้ลมร้อน เขาบังเอิญเจอคนป่วยเป็นโรคนี้พอดีไม่นานนักลูกน้องของร้านไปเฉาถังได้ส่งคนไข้มาให้คนไข้มีอาการปวดศีรษะลำคอบวมและมีอาการปวด ไอ มีเสมหะและน้ำมูกเหลืองปลายลิ้นแดงกลางลิ้นสีขาวอมเหลืองซึ่งเป็นอาการทั่วไปของไข้หวัดลมร้อน ท่านหมอห่วงวินิจฉัยให้ไข้ลมร้อนเป็นโรคคุกคามซึ่งทำให้ลมปอดเสียสมดุลกู้เยี่ยหยิบขวดกระเบื้องสีขาวออกมาหนึ่งขวดจากนั้นก็เทผงยาสีเหลืองออกมาหนึ่งช้อนใส่ลงในถ้วยก่อนจะเทน้ำร้อนและคนเบาๆให้ละลาย เจ้าหมิงซีเอนตัวเข้าไปดมใกล้ๆได้กลิ่นยาจางๆเขามองไปที่ยาน้ำสีใสถ้วยนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเขาพยายามควบคุมตัวเองอย่างเต็มที่ก็คงหยิบมาลองดื่มสักคำแล้ว ผู้ป่วยคนนี้มองดูเขาอย่างประหลาดใจทั้งๆที่เห็นอย่างชัดเจนว่าคนผู้นี้เป็นเถ้าแก่ร้านไปชาวถังเขาต้องป่วยแล้วแน่ๆถึงพาผู้ป่วยของร้านตัวเองไปที่ร้านยาคู่แข่ง อีกทั้งยังจะแย่งดื่มยาของผู้ป่วยโรคนี้จะติดต่อได้หรือไม่นะหลังจากนี้น่าจะต้องไปร้านไปชาวถังให้น้อยหน่อยแล้ว เร็วเข้ากินยาตอนที่ยังร้อนอยู่ถึงจะดีที่สุดเจียงจงเทียนที่อยู่ด้านข้างก็หยิบถ้วยยาขึ้นมาอย่างอยากรู้อยากลองและส่งไปที่มือของผู้ป่วยจากนั้นดวงตาที่สวยงามก็เปล่งประกายเจิดจ้าอย่างอยากรู้อยากเห็น ผู้ป่วยมองดูปฏิกิริยาของผู้คนรอบข้างอย่างประหลาดใจนอกจากแม่นางน้อยผู้นี้แล้วคนอื่นๆมีท่าทางแปลกประหลาดเหลือเกินราวกับว่าเขาเป็นเนื้อติดมันเลิศรสชิ้นหนึ่ง พวกเขาต่างจ้องมองตนเองและยาในมือด้วยสายตาอันร้อนแรงอย่างผิดปกติคนเหล่านี้คงไม่ได้ใส่อะไรแปลกประหลาดลงไปในยาของเขาหรอกนะเขาไม่ดื่มได้ไหม ดื่มเถอะพอดื่มแล้วอาการป่วยของเจ้าก็จะหายอย่างรวดเร็วเจ้าหมิงซีให้กำลังใจอยู่ข้างๆผู้ป่วยยิ่งลังเลมากขึ้นไปอีกเมื่อได้ยินคำพูดเมื่อครู่ไม่รู้เพราะเหตุใดช่างให้ความรู้สึกราวกับดื่มเถอะพอดื่มแล้วเจ้าก็จะได้หลุดพ้นเสียที เขามีความรู้สึกอยากจะรีบหนีกลับบ้านแต่ก็ถูกคนเหล่านี้รุมล้อมเอาไว้ไร้หนทางหนี พวกเจ้าพวกเจ้าให้ข้าดื่มอะไร เมื่อครู่นี้ข้าเหมือนเห็นว่าแม่นางน้อยคนนั้นใส่อะไรบางอย่างลงไป โรคของข้าไม่รักษาไม่ได้หรือผู้ป่วยเป็นลูกชายของผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งในเมือง ในบ้านมีเงินออมอยู่เล็กน้อยและใช้ชีวิตได้อย่างค่อนข้างมีความสุขเขาไม่อยากถูกผู้อื่นทำร้ายโดยที่ไม่เข้าใจอะไรเลย กู้เยี่ยกลั้นขำมองไปที่เจ้าหมิงซีและเจียงจงเทียนก่อนจะดึงพวกเขาออกห่างจากผู้ป่วยพวกเจ้าใจเย็นก่อนดูสิทำให้ผู้ป่วยตกใจหมดแล้ว ทั้งสองคนถอยออกห่างอย่างไม่เต็มใจและหยุดยืนห่างจากผู้ป่วยสามก้าวพวกเขาต่างมีความคิดเหมือนกันคือรอดูผู้ป่วยดื่มยาเข้าไป จากนั้นจึงถามเรื่องรสชาติและความรู้สึกจากอีกฝ่าย ดังนั้นจึงไม่มีใครยอมห่างออกไปมากกว่านี้ กู้เยี่ยสายหน้าอย่างจนใจ นางจึงอธิบายที่มาของยาให้กับผู้ป่วยฟังเมื่อผู้ป่วยได้ยินว่านี่คือยาสำหรับเด็กฉบับผู้ใหญ่ทันใดนั้นจึงดื่มเข้าไปอย่างไม่ลังเลหลังจากนั้นเขายังเลียปาก พร้อมกับพยักหน้าอย่างพอใจแล้วพูดว่าหวานจริงๆด้วย การที่ไม่สบายแล้วได้กินยาสวรรค์เช่นนี้ทำให้รู้สึกว่าไม่ทรมานขนาดนั้นแล้ว ที่แท้พี่สาวของผู้ป่วยคนนี้มีลูกชายอายุเจ็ดเดือนที่ป่วยเป็นไข้หวัดเมื่อเดือนก่อนไม่สามารถกินยาต้มได้ทันทีที่ป้อนเข้าไปก็จะอาเจียนออกมาและยังร้องไห้ไม่หยุด ร้านจี้หมินถังในเมืองที่นางออกเรือนไปอาศัยอยู่ขาดแคลนยาสำหรับเด็กอย่างรุนแรงจึงพาลูกชายกลับมาเสี่ยงดวงที่บ้านท่านแม่ บังเอิญว่าตอนนั้นร้านจี้หมินถังในเมืองเพิ่งได้รับยาสำหรับเด็กจากกู้เยี่ยมาจำนวนหนึ่งพอดี หลังจากผ่านการวินิจฉัยจากท่านหมอหวงเขาจึงได้สั่งยาชงสำหรับลดไข้และรักษาไข้หวัดลมหนาว เพียงดื่มไปสองวันอาการป่วยก็ดีขึ้นมากรสชาติหวานของยาสำหรับเด็กเป็นที่ชื่นชอบของเด็กทั่วไปเด็กๆที่ป่วยหลายคนเมื่อถึงเวลากินยาก็จะดีใจจนกระโดดโลดเต้นและส่งยิ้มหวานให้กับคนขายยาในร้าน จากมุมมองของผู้ป่วยผลลัพธ์ของยาสำหรับเด็กดีกว่ายาต้มทั่วไปหลายเท่า ดังนั้นยาสำหรับเด็กฉบับผู้ใหญ่ก็ไม่แตกต่างเช่นกันแน่นอน หลังจากที่ได้ฟังการอธิบายจากผู้ป่วยกู้เยี่ยก็รู้สึกสบายใจเนื่องจากการที่ยาสำหรับเด็กได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกต่อปากต่อปาก และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายโดยคำนึงถึงมโนธรรมของร้านจี้หมินถังมันเป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับนาง ข้าต้องดื่มยานี้กี่ครั้งต้องมากินที่ร้านทุกวันไหมไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์ยาดีเกินไปหรือเป็นสาเหตุทางใจ ผู้ป่วยรู้สึกว่าอาการป่วยของตนบรรเทาลงไม่น้อยเขาไม่ปวดหัวขนาดนั้นแล้วอาการเจ็บคอก็บรรเทาลงมาก กู้เย่เห็นว่าตอนที่เขามายังมีอาการไอรุนแรง จึงนำน้ำเชื่อมแก้ไอที่นางพกมาด้วยออกมาและเทออกมาหนึ่งช้อนละลายน้ำให้ผู้ป่วยกิน อันนี้อร่อยยิ่งกว่าหลังจากดื่มแล้วรู้สึกชุ่มคอไม่คันเหมือนเมื่อครู่นี้แล้วผู้ป่วยแสดงบทผู้ทดลองอย่างสมบทบาท ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าตนเองมีโชคไม่เลวจริงๆเมื่อป่วยเป็นโรคนี้แล้วยังสามารถพบเจอเรื่องดีอย่างยาใหม่ของร้านจี้หมินถัง ยานี้ต้องกินวันละสามครั้ง ทางที่ดีควรกินทุกครั้งหลังอาหาร ยังไม่ทันที่กู้เย่จะพูดจบผู้ป่วยก็ลุกขึ้นยืนและแสดงสีหน้าเข้าใจเข้าใจแล้วหลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จข้าจะมาอีกครั้งท่านหมอน้อยค่ายาเท่าไหร่หรือข้าจะจ่ายให้เจ้าตอนนี้เลย ยานี้เป็นของร้านจี้หมินถัง เจ้าไปถามท่านลุงสามสกุลไปเถอะกู้เย่โยนไปที่ไปจิงเซวีน นางแค่รับผิดชอบเรื่องการผลิตและจะไม่แทรกแซงเรื่องการจำหน่าย ไปจิงเซวีนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ายาตัวนี้ พวกเราจะวางจำหน่ายในสองเดือนหลังจากนี้ ส่วนเรื่องราคานั้น แน่นอนว่าต้องแพงกว่ายาต้มอยู่มากแต่พวกเรารับรองว่าผลลัพธ์จะต้องเป็นที่พอใจของผู้ป่วย ส่วนเจ้าในฐานะผู้ทดลองคนแรกร้านจี้หมินถังของพวกเราจึงไม่เก็บค่ายาเจ้าก็แล้วกันขอเพียงให้เจ้าเล่าความรู้สึกหลังกินและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟังอย่างละเอียดก็พอแล้ว ผู้ป่วยหัวเราะแล้วพูดว่าแบบนี้นับว่าข้าได้รับผลประโยชน์เกินไปแล้วได้เลยสองวันนี้ข้าจะให้ความร่วมมือกับการจัดการของพวกท่านตราบใดที่ข้าไม่ต้องกินยาต้มที่ขมจนแทบถึงตาย และยังสามารถรักษาโรคของข้าจนหายดีได้ข้าจะช่วยป่าวประกาศสรรพคุณยาตัวนี้ให้พวกเจ้าอย่างเต็มที่ให้ทั้งเมืองได้รู้ว่าร้านของพวกเจ้ามียาเทวดาที่รสชาติดีและเห็นผลไว ผู้ป่วยเข้ามาอย่างคนป่วยออดออดแอดแอดตอนกลับออกไปกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและรอยยิ้มบนใบหน้าหากเป็นยุคที่นางจากมานี่คือการโฆษณาที่ดีในตัวลงทุนน้อยได้ผลมาก กู้เย่อยู่ในเมืองเป็นเวลาสองวันผู้ป่วยคนนี้มากินยาที่ร้านทุกวันอย่างตรงเวลาเมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของไปจิงเซวีนเจียงจงเทียนท่านหมอหวงและเจ้าหมิงซี เขาก็ตอบอย่างละเอียดด้วยความใจเย็นอีกทั้งยังพูดด้วยน้ำเสียงที่ยกย่องยกย่องยาที่กินเสียจนเพดานแทบจะถล่มลงมา หลังจากที่ไปจิงเซียนและเจ้าหมิงซีสังเกตผู้ป่วยคนนี้มาสองวันพวกเขาก็พบว่าหลังจากที่กินยาอาการป่วยของคนผู้นี้ก็บรรเทาลงอย่างต่อเนื่องลำคอที่บวมก็หายแล้ว อาการไอก็ค่อยๆหยุดลงน้ำมูกเหลืองไม่ไหลแล้วจนกระทั่งถึงตอนที่ผู้ป่วยมากินยาในคืนวันที่สอง เขายังบอกว่าตัวเองกระชุ่มกระชวยยิ่งกว่าตอนก่อนป่วยเสียอีก แน่นอนว่ายานี้ไม่ได้ขจัดเพียงปัจจัยทางจิตใจของผู้ป่วย